สวัสดีสำหรับมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้เรามีรถไถคูโบต้านะครับ คูโบต้าตัวนี้จะเป็น L2605 นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย คูโบต้า L2605 นะครับ สภาพนางฟ้าเลยครับ สวยมากครับ สวยเดิมครับผมยางสวย4เส้น ครับ รถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานครับ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับ ราคา เพียง 139,000 บาทนะครับ139,000 บาท แถมส่งฟรีให้ 300 กิโลเมตรครับผม ดันหน้าผานหลังนะครับ เอาโปรโมชั่นสุดเร้าใจไปเลย เอา เพิ่มเงินเพียง 6,000 บาทนะครับ ได้โรตารี่จอบหมุนไปอีก1พวงนะครับ เป็น 145,000 บาท อุปกรณ์ 3 ชิ้นครับ สนใจยังไงติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 0803839789 ครับ 0840483799 ครับผม สำหรับคูโบต้า ตัวนี้ L2605 ครับผมเครื่องยนต์3สูบครับพวงมาลัย power ครับผมพร้อมใช้งาน นะครับ สีเดิมๆทั้งคันครับผมคันนี้ นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดต้องการรถไถไปไว้ใช้งานนะครับผมในไร่ในสวนนะครับ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ขนาดกระทัดรัดครับ ใช้งานส่วนตัวก็ได้รับจ้างก็ดีครับผม สนใจยังไงติดต่อมาครับ 0803839789 นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0840483799 ครับผม ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์2012จำกัดนะครับ บริษัทตีมีตังแท็กเตอร์จำกัดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันครับ อีกหนึ่งคันครับผมคูโบต้า L2605 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม สำหรับคันนี้ก็ดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้าน TS Tractor สาขา2นะครับสีมีตังแท็กเตอร์นะครับ ที่หมู่บ้านศรีชวาครับตำบลไพลินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับห่างตัวอำเภอประมาณ9 กิโลเมตรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ